สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 24 มกราคมนะคะ ตลาดเมื่อวานนี้นะคะ มีการพักตัว แต่ว่าพักเบาๆนะคะก็ออกด้านข้างก่อนที่จะเหวี่ยงตัวขึ้นปิดที่จุดสูงสุดของวันพร้อมการกลับมายืนบน zero line ของ MACD ได้นะคะ แต่ว่าเครื่องมือ Stochastic เนี่ยเริ่มไม่น่าไว้วางใจนะคะทำให้เราไม่แนะนำว่าจะเป็นการไล่ราคาหรือไล่ตามในตอนนี้นะคะ รอซื้อเมื่อย่อตัวในระหว่างวันจะดีกว่านะคะ โดยที่ยกแนวรับมาเป็น 1,565 กับ 1,560 จุด แนวต้านก็อยู่ที่ 1575 ถึง 1580 จุดค่ะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว BJC BJC นี่หลังจากที่ราคานิ่งไปนานนะคะ ราคาเมื่อวานก็ขึ้นมาด้วยแรงซื้อหนาแน่น สามารถปิดเหนือ EMA 25 พร้อมด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นและกลางนะคะ ถือว่าแนวโน้มดีนะคะ ราคาก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง รับก็จะอยู่ที่ 49 บาท 75 สตางค์นะคะ ต้านแรก 52 ถัดไป 53 บาทสลึง และคัตลอสที่ 49 บาทค่ะ ตัว MCS ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยเดินหน้าขึ้นมาด้วยวอลุ่มที่เริ่มหนาตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่เครื่องมือ Modified Stochastic ส่งสัญญาณซื้อ ส่วน MACD เนี่ยเริ่มฟื้นตัววกกลับขึ้นมาเหมือนกับมีแนวโน้มว่าจะให้สัญญาณตามมาได้เร็วๆนี้เช่นกันนะคะ รับของ MCS จะอยู่ที่ 16.8 ต้าน 17.4 กับ 17.9 แล้วก็ Cut Loss ที่ 16.6 ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว TPOLY นะคะ TPOLY ก็ได้แรงเหวี่ยงให้ราคาพุ่งมาปิดที่ High ของวันพร้อมสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic นะคะ คาดว่าจะทำให้ราคาเนี่ยเดินหน้าทดสอบแนวต้านเดิมแถวๆ 3.92 และ 4 บาทได้ตามลำดับนะคะ รับก็จะอยู่ที่ 3.74 บาท คัตลอสที่ 3.68 บาท สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ